ตัดทิ้งให้หมดเลยต้นนี้เนี่ยดอกต้นนี้นี่ก็ตัด อันนั้นก็อยู่ต้นแดงๆนะก็โอเค ตัวนี้ก็ดู ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาพบกันในวันนี้เป็นวันจันทร์ครับผมก็ต้นนี้จำหน่ายด้วย เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องไม้ สี่ต้นนี้เนาะจำหน่ายสี่ต้นนี้หาขั้นไหนชอบนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำไม้ด้วย ก็มีคุณพ่อด้วยนะที่ทักมาว่าโอ้อยากได้กิ่งไปเสียบคนชม โอ้คุณพ่อผมโทษทีนะ ตอนนั้นก็มีคุณพี่อยู่ที่ยางชุมน้อยว่าจะมารับไม่เห็นมาสักทีผม ก็หาไลน์จะติดต่อกลับก็มาเห็นนะว่าไปไหนแล้วไลน์ก็ หาไม่เจอเหมือนกัน ผมตัดทิ้งหมดเลยนะ ผมตัดไปประมาณ เกือบ200ต้นตัดอย่างนี้ เพื่อทำให้ชวนชมแปลกฟอร์มใหม่พ่อชวนชมผม จะไม่สวยเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นไม้ที่เราตัดที่ผมตัดนะที่ผมตัดเราผมก็เท่ากันนะเท่ากันเนาะ ตัดแล้วก็โอเค ได้มาฟอร์มแบบนี้ก็มีกิ่งเยอะขึ้นมา ไม้ที่ตัดแล้วจะเป็นแบบไหน อันนี้คือ เอาไว้นะ ดอกตัวนี้บานก่อนนะเผื่อท่านจะชอบ อันนี้จะเป็นขาวสิวนนท์น่าจะใช่นะ อันนี้ก็ตัด เพิ่ <laughs> งตัด อันนี้เพิ่งตัด จะตัดได้พร้อมกันเพราะที่ตัดได้พร้อมกัน ผมจะตัดเอากิ่งไปเสียบนะไปเสียบแล้วก็เลยตัดได้พร้อมกัน ถ้าชมที่เราตัดกิ่งแล้วชมเราจะได้กิ่งใหม่ออกมาก็เหมือนกับได้ชีวิตใหม่ กิ่งเดิมๆที่มีอายุมากจะทำให้ชนชมหนึ่งดอกออกมาแล้วก็ดอกหงิกดอกงอไม่สมบูรณ์และดอกจะร่วงทิ้งไป อันนี้เป็นดอกที่โตๆอันนี้โต อันนี้ต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันนะก็เดี๋ยวจะตัดทิ้งให้หมดเลยต้นนี้เนี่ยดอกต้นนี้นี่ก็ตัด อันนั้นก็อยู่ต้นแดงๆนะโอเค ตัวนี้ก็ดูสวยนะดูสวย ดอกโตมากนะเนี่ยดอกโตนะสวยต้นนี้เดี๋ยวตัดแล้วก็อันนี้ผมก็จะเอาไว้ทำสายพันธุ์ด้วยก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งหมด เนี่ยอันนี้ก็ทำใหม่เหมือนกันต้นนี้ก็เดี๋ยวดูดอกบานแล้วก็เผื่อท่านจะชอบก็จะได้ให้ไปนะเอาไปเลี้ยง จะทำไม้ใหม่หมดจะทำไม้ในการตัดใหม่หมด ตัวนี้ก็ ตัดตรงนี้ก็ใส่เข็มกุแดงเพราะแผลจะโตไปแผลใหญ่ก็แห้งสนิทแล้ว ก็แห้งสนิทแล้วถ้าว่าแผลมันใหญ่ไป เราก็อันนี้มันจะมีรอยเน่าก็ตัดทิ้งไป ก็แตกกิ่งมาใหม่แล้วก็ค่อยเล็มกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไป แล้วเราจะได้ไม้ที่สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นต้นที่ตัดเยอะมาก ต้นนี้เป็นไม้สวย อันนี้เป็นไม้ของญี่ปุ่นที่นำเข้ามา ก็ตัดเอาไปเสียบต้นใหม่ ก็เห็นไหมช่อดอกมาเดี๋ยวค่อยดูว่าโชกุนดอกจะสวยไหมอันนี้โชกุน ไม้ที่เสียบนะคุณพ่อที่บอกว่าเสียบไม้ที่เสียบไม่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้นะหนึ่ง ตอไม่สมบูรณ์อันนี้ปล่อยทิ้งให้ไหม ต้นไม้ตายหมดไม่รดน้ำเลย เป็นหลายเดือนแล้วเนี่ย ก็เห็นดอกเลยมาถ่ายให้ดูว่าไม้ที่ไม่สมบูรณ์หนึ่งเสียบไม่สวยหนึ่งเป็นตอที่ไม่สมบูรณ์ตอที่ไม่สมบูรณ์ตอที่ขาดน้ำ แล้วก็กิ่งที่นำมาเสียบจากกิ่งอายุมากกลายเป็นกิ่งที่แก่เกินไปกิ่งแก่จะเป็นแบบไหน กิ่งแก่จะเป็นกิ่งที่อย่างนี้นะ ที่ตรงนี้มันจะเป็นข้อตาที่แก่หน่อยที่ดูแล้วเป็นสีน้ำตาล ที่เป็นสีน้ำตาลจะมันถือว่าเป็นกิ่งที่แก่นะถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้วเวลาเรามาขึ้นงานไม้จะไม่สวยเห็นไหมผมก็เลยปล่อยทิ้งว่า อันนี้ไม่สวยนะเป็นไม้ที่ไม่สวยแต่ดอกก็โอเคนะใช้ได้อันนี้ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม้จะขาดน้ำแล้วก็ดอกจะดูเล็กเพราะว่าไม้ไม่สมบูรณ์ดอกก็จะเล็กตามไปด้วยถ้าไม้ สมบูรณ์ทุกอย่างดอกก็จะโตไปด้วยเหมือนกับต้นที่ผมขายเมื่อกี้นะ ประมาณนี้นะคุณพ่อเนาะ ต้นที่เรานำมาเสียบต้องสมบูรณ์นะอันนี้คือก็ไม่สมบูรณ์นะต้นนี้นี่ ก็เป็นไม้ที่ขาดน้ำถ้าเราเลี้ยงต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วเวลาเรามาสร้างงานไม้เราก็จะสวยไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกครับผมการเสียบไม้เราก็เสียบอย่างที่ผมบอกว่าให้งดตอก่อนที่เราจะเสียบให้แห้งก่อนเราก็มาเสียบไม้ถึงจะไม่เน่า และไม่ต้องไปพ่นอะไรหรอกอันนี้ก็ไม่ได้พ่นอะไรนะก็เสียบแล้วก็ปล่อยอย่างนี้พอผ้าไม้ที่สมบูรณ์นะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์กิ่งสมบูรณ์เขาจะเข้าแผลได้สนิทได้สวยเอง ประมาณนั้นนะ ก็มาดู ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เป็นมณีเนตร อันนี้คือมณีเนตรตัวนี้ก็ ตัดกิ่งเพื่อให้ออกดอกแต่กิ่งไม่เวลาออกดอกมาดอกจะสมบูรณ์ไม่หยิกไม่งอไม่ร่วงคือไม้ถ้ามันกิ่งอายุมากไปเราต้องตัดทิ้งด้วย อันนี้ผมไม่ตัดว่าก็ว่ามันเล็กอยู่นะ <laughs> ยังไม่ตัดนะ ตอนนี้ก็ลีลาดูสวยดีนะอันนี้จะทำรากทอง <laughs> เลยไม่ทำแล้วนะไม่ทำแล้ว ก็ขนาด ไซส์กลางๆนะกลางๆนะตัวนี้ก็250 บาทรวมส่งหากท่านไหนชอบต้นมณีเนี่ยต้นนี้ก็โอเคเอาไปเลยนะครับผม250 บาทราคาส่ง มาดูต้นนี้อันนี้เป็นไม้ที่เสียบอันนี้ไม้ต้นโตเดี๋ยวยกมาใกล้หน่อย ขนาดนี้นะโตเห็นไหมโตไหมโตขนาดนี้นะ อันนี้ตอนแรกเสียบ4กิ่งนั่นที่พอดีกิ่งไม่สมบูรณ์เห็นไหมตรงนี้นี่ดูแล้วไม่สมบูรณ์ก็เลยตัดทิ้งไปเพราะว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่น่าไว้เพราะว่ามาดูเบื่ออันนี้ก็หายแล้วนะหายแล้วนะตัดทิ้งแล้วก็ไม่เป็นไรแห้งสนิทแล้ว โอเค อันนี้เสียบอันนี้จะมีรอยถลอกหน่อยเพราะไม้ล้มอันนี้ไม้ล้มจริงๆนะไม้ล้มวางไว้แล้วก็จะล้มแต่ว่ามีรอยถลอกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะโอเคดีหมดแล้ว อันนี้เสียบแดงลงซับจริงๆตอนแรกเสียบ4กิ่งนะตรงนี้เราเอาทิ้งไปเหลือ3กิ่งก็เหลือ3กิ่งอันนี้คือแดงลงซับแต่ว่าหากต้องการให้สวยมากกว่านี้สร้างความมันก็ไปตัดกิ่งใหม่อันนี้ก็ไม่ต้องตัดนะอันนี้เป็นไม้ที่กิ่งสมบูรณ์ โอ้เร็วแห้งไหมครับบอกเร็วครับเนาะ ก็ตอใหญ่อันนี้ตอนนี้ผมซื้อมาที่300 บาทอันนั้นซื้อมา300 บาทก็เดินเติบแล้วเด้อ ก็มาเสียบนะซื้อมา300 บาทแล้วก็มันเป็นไม้ที่ตอใหญ่ก็ซื้อในชาวบ้านมา300 บาทแล้วก็ช่วงนั้นไม้แพงเขาจะขายแพงกันหน่อย ก็เอามาเสียบนะเสียบแล้วก็สร้างงานก็จะเอาทุนคืนก็แล้วกันเอาทุนคืนเท่าไหร่ผมก็จะขายที่400เท่าไหร่440 บาทแพงไหม440 บาทคือซื้อมา300ต่อแล้วก็มาเสียบแล้วก็ค่าส่งกับค่ากล่องจะตกไป100 บาทอยู่แล้วแล้วก็ จากปล่อยที่440 บาทนะผมเองก็จะได้40 บาทในค่าทำงานในการทำงานหาค่าไหนชอบแดงลุงทรัพย์ต้นนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาอันนี้ต้นโตนะต้นโตแล้วรากก็ค่อยไปตัดแต่งใหม่เอาก็แล้วกันนะรากก็เนี่ยไม่ได้ตัดทิ้งก็มี รากที่ไม่ได้ตัดทิ้งก็ค่อยไปตัดเล็มแต่งเอาแล้วก็ค่อยไป ตัดแล้วก็เดี๋ยวก็เพิ่มฟอร์มมานะอย่างที่ผมตัดนี่แหละ ที่ตัด มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ก็อันนี้จะเป็นโซนสีเหลืองนะอันนี้ไม่รู้แล้วเหลืองอะไรผมทำเหลืองหลายตัวมากไม่รู้นะ ตัวนี้แหมก็ดูยากจังนะ ไม่รู้จริงๆดอกขึ้นมาอย่างนี้แหละ ตัวนี้ก็ นะเอาแค่กี่ร้อย ไม้ต้นโตนะไม่ใช่ไม้ต้นเล็กนะเนี่ย ผมเอาแค่400 บาทเอง อันนี้เอาแค่400 บาทเองรวมส่งทุกอย่างทำไมผมปล่อยไม้ราคาที่แพงหน่อยอันนี้คือไม้ต้นโตนะไม่ใช่ต้นเล็กมากนะต้นโต ไม่มีอะไรเทียบให้ดูด้วยไม้ต้นโตนะคู่นี้400 บาทเองนะครับผมใกล้จะหมดแล้วเพราะไม้ผมตัดกิ่งหมดแล้วไม่มีที่จะนะต่อไปก็คงจะรอนาน <laughs> ทำไมแพงอันนี้นะปัญหาคือตรงนี้ อันนี้คือตอผมซื้อมา จากซื้อตอแบบนี้มาอันนี้คือตอแล้วก็มาตัดกิ่งทิ้งแล้วก็ถ้าไม่ทำแผ่นซีนะก็ตัดทิ้งหมดแล้วก็เหลือกิ่งเมนกิ่งนี้แล้วก็นำมาเสียบถ้าตอสมบูรณ์จะเสียบไม่สวยอันนี้ตอซื้อมานะไม้อย่างนี้ผมซื้อเข้ามาสั่งเข้ามาเขาก็จะส่งเข้ามา จะซื้อมาในราคาที่ไม่บอกราคาก็แล้วกันนะแล้วก็มาเลี้ยงอีก1 ปีเต็มเลยนะถึงมาทำได้ถึงจะมาแล้วผมก็ตัดเห็นไหมที่รอยตัดเนี่ยอันนี้จะเป็นตอลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์จะเป็นตัวแบบนี้ ก็มันตอก็ซื้อมานะแล้วก็ค่าเวลาทำด้วยมันก็ค่าเลี้ยงดูด้วยราคาถึงสูงหน่อยก็ ถ้าไปซื้อตามร้านนะจริงๆต้นเนี่ยมันต้นละ200เลยเนี่ยตกที่200กว่าบาทนะต่อต้นเนี่ย200กว่าบาท ยังไงก็ต้นละ200ขึ้นอยู่แล้วต่อต้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผม ราคาผมสูงอยู่400 บาทเองครับผมประมาณนี้นะหาก คันไหนชอบนะครับผมหากชอบก็ขอบคุณที่สุดก็มีคู่นี้400ตัวนี้ก็ขอ440ก็แล้วกันเพราะว่าเอากำไร40 บาทนะตัวนี้ก็ขอ250 บาทก็แล้วกันเพราะว่าทำไว้แล้วเนาะแต่ก็ไปทำกิ่งใหม่ตัดใหม่ก็จะโอเคสวยนะอันนี้คือมันีเนียนะครับผมอันนี้แดงวงซับตัวนี้2ต้นนี้ไม่รู้อันนี้เป็นโซนสีเหลืองแน่นอนอันนี้สีอะไรไม่รู้ ไม่ชี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปนั่งแป๊บหนึ่งก่อนจบรายการแป๊บหนึ่งก่อนจบรายการครับผมปวดขาเนาะนั่งก่อนแป๊บหนึ่งครับผม แน่ <laughs> ใส่เสื้อ ไม่ค่อยหนาวหรอกแต่ก็อยากใส่เสื้อ วันนี้ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งก็ได้ทักมาที่ไลน์ผมด้วยก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมที่ให้กำลังใจผมนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมที่ให้กำลังใจ ในทุกเช้าทุกเย็นครับผมขอบคุณที่สุดท่านเป็นผู้ที่เราไม่เคยรู้จักกันไม่เคย เห็นหน้าด้วยก็ยังอุตส่าห์ให้ความหวังดีกับผมแล้วก็ยังทักทายเป็นห่วงเป็นใยผมแล้วก็ คอยช่วยเหลือในทุกๆครั้งก็ขอบคุณที่ให้โอกาสในการทำงานครับผม ก็ต่อไปนี้ผมก็จะเริ่มทำงาน เริ่มตัดสิ่งที่มันไม่ใช่ทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเชิงกิ่งที่ไม่สวยงามแล้วก็ไม้ที่ยังทำไม่เสร็จอะไรก็โน่นนี่นั่นสิ่งที่พลาดไปแล้วก็เป็นไม้ที่เคยส่งให้ผมทำตอนเน่าอะไรก็มีมากแล้วก็จะพยายามหาตัวใหม่ซ่อมแซมให้นะครับผมก็กราบขอโทษด้วย ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมทำสุดที่มือก็ ทำทั้งวันเนาะไม่ได้พักด้วยก็ขอบพระคุณ ต่อไปก็อย่าเริ่มงานแล้วก็สิ่งปัญหาต่างๆที่ผมเคยบ่นเคยประสบมาแล้วก็ทุกอย่างจะ น่าจะจบสิ้นทุกอย่างนะครับผมก็เริ่ม จะทำงานเต็มตัวแล้วก็สิ่งที่มันไม่ใช่ทุกอย่างทุกสิ่งก็ ผมก็จะปล่อยวางไปทุกอย่างแล้วก็จะเริ่มต้น กับ สิ่งใหม่ๆเพราะว่าจะเข้าปีใหม่แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ อวยพรก่อนปีใหม่ให้ก็ขอบคุณทุกท่านผมเองก็เดี๋ยวเอาไว้วันสิ้นปีผมจะอวยพรกับทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงด้วยคุณพี่ด้วยแล้วก็มีน้องๆด้วยขอบคุณที่สุดนะครับผมก็ วันนี้ตอนเช้าก็มีคุณน้าท่านหนึ่งเนาะก็ กับเรียกว่า น้องสาวก็แล้วกันเนาะก็มา แวะมาที่บ้านแล้วก็รับชมไปหนึ่งต้นในราคา30 บาท <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมหากชมอยู่เนาะขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สุด ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณที่สุดคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมก็จบเลยนะคุณพี่เนาะ ไม่หนาวหรอกแต่อยากใส่ <laughs> อยากอวด ว่ามีเสื้อกันหนาวใส่อันนี้ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะได้ใส่ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ รู้ไหม50 บาท <laughs> คุ้มมากที่สุดโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณและขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ